เย็นนี้ที่ RN Yard เรามีร้านใหม่ป้ายแดงที่ต้องห้ามพลาดมาบอกต่อทุกคนกันนะคะ ร้านนี้เลย ร้านไข่ห่อข้าวน้องนาวิน ไข่ห่อข้าวเนียนนุ่มน่ากินสไตล์ไทย ให้เยอะอิ่มจุกๆ เพียงกล่องละ 40 บาทเท่านั้น พิถีพิถันทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นไข่ที่ให้เยอะเครื่องก็แน่น ข้าวก็เต็มอิ่ม รับประกันความอร่อย นอกจากไข่ห่อข้าวแล้ว ยังมีขนมจีนน้ำยาอีกด้วยนะคะ น่ากินสุดๆ มีทั้งน้ำยาไก่กะทิ น้ำยาป่า น้ำยาหม้อปลาร้าผักก็ตักได้ไม่อั้นฟินๆไปเลย อิ่มอร่อยไม่รองไม่ได้แล้ว ร้านไข่ห่อข้าวน้องนาวิน ล็อก C05 โซนมาร์เก็ตตลาดอาร์เอ็นยาร์ดค่ะ